แตกตื่นทั้งสตู พระเอกเกาหลีชื่อดังโผล่รายการไทย กระทบไหล่มดดำรถเมล์ เป็นอีกหนึ่งพระเอกเกาหลีชื่อดังแถมเรื่องความฮอตบอกเลยว่าไม่เป็นรองใคร สำหรับคิมมินกยู ผลงานสร้างชื่ออย่างซีรีส์เรื่อง Business Proposal หรือเลขาชายองฮุน ล่าสุดคิมมินกยูได้ทำเซอร์ไพรส์เฟ้นด้วยการไปโผล่ในรายการดังอย่าง ข่าวใส่ไข่ที่มีดีเจมดดำและ รถเมล์คนึงนิดเป็นพิธีกรงานนี้หนุ่มมินกยูได้ลองชิมมะม่วงเปรี้ยวน้ำปลาหวานด้วยซึ่งเจ้าตัวก็ดู สระอติดใจสุดๆและการมาเมืองไทยในครั้งนี้หนุ่มมินกยูจะเข้าร่วมงานเปิดตัวศูนย์การค้า EMSPHERE โครงการลงทุนมูลค่า 15,000 ล้านบาทของเครือเดอะมอลล์ในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ด้วย